นั่นแน่ กลับมากันอีกแล้วนะครับ
นั่นนะ ครับ
กับรายการลองของผมแอมปุกลุก
ลองของ แล้วผมเป้ไข่หมุนครับ
อ่า
เร็วครับวันนี้รีบ
รีบไปไหนฮะ
รีบไปประชุมครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
<laughs> วันนี้เรามา Review เกมในตำนา
เยี่ยมครับ ครับครับสวัสดีครับ
น ตัง
อ๋อ ครับ
เกมนั้นคือ
Diablo สาม ครับผม
สุดยอดคร
Diablo three ตอนนี้ที่เรามา
ับ
Review นะครับ จะเป็น beta patch ล่าสุดคือ patch สิบสาม นะครับ ซึ่งว่าว่าเป็น patch ที่ใกล้สมบูรณ์แล้วนั่นก็คือว่าตัวเกมจะมีการปรับอีกไม่มากนะครับ ก็ใกล้จะออกมาให้เราได้
ผมปรับเท่าไหร่ครับ
ลิ้มรส ครับ
ปรับแพงไหม
แพงครับ คือเมาแล้วขับครับ โดนปรับ
อ๋อ
คนละปรับพี่
อ๋อครับ
ปรับเป็นนักร้องไปโต้
ไม่ใช่ครับพอแล้ว
โอเคครับ เรารีบครับ เรามี
เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็มีเหมือนเดิมครับวิทยากรประจำของเรา
อะไรครับ ครับ เชิญมาเลยครับ
เชิญมาเลยครับคุณยิ้มนั่นเองเดวิลยิ้มครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับครับครับ ครับผมยิ้มมาทำวันนี้ Review เรื่องของ Diablo สาม ครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของ Beta
ก็ อ่าเรียกว่า Beta ละกัน
Review เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆว่า
อ๋อ
ยังครับ
ยัง
ใน Diablo สาม เนี่ยต้องบอกก่อนว่า
รีบพูดเร็วๆหน่อยครับ เรารีบครับ
ไม่ดีขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยว
อ๋อครับ
อ๋อ
คนดูฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ครับ ก็ในส่วนของ Diablo III Beta ตัวนี้นะครับ จะพัฒนาจากระบบที่อยู่ในภาคสองมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
อืม
ที่ที่ลองเล่นดูแล้วก็จะมีหลักๆ ที่ผมชอบเลยคือระบบ skill
ครับใช่ครับชอบมาก
อืม
คือมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ stat เราไม่ต้อง up ละ
ใช่ครับ
อ่าดีมากเลยครับ
เป็นอะไรที่ง่ายดี
ยกเลิก skill tree ทั้งหมดไม่มี
สุดยอด
skill tree แล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอธิบาย
อืม มีแต่บิวโฟ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คนละอัน เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันในเกมนะครับนี้ตอนนี้เราก็เริ่ม
อ๋อ
Review ได้เลยครับเอาเลย
เลิก
ครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาอธิบายในเรื่องของหน้า interface ที่ตอนสร้างตัวละครละกันนะฮะ
ครับ
ครับ ก็ในส่วนตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีการอัปเดต patch ขึ้นมา
ใช่ครับ ระหว่างที่เรากำลังจะ Review อยู่แม่งอัปเดตเด้งขึ้นมาทันทีครับผมตอนนี้กลายเป็น
ใช่ patch สิบสี่
อ่า patch สิบสี่ แล้วนะครับผม patch สิบสี่
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ที่สังเกตมา
ก็จะมี
ในหน้า interface หน้าแรกเลยปุ๊บ
มุมซ้ายล่าง Hardcore Hero ครับ
ครับเราเล่น hardcore mode ได้แล้ว
ก็ ใช่
อันนี้ผมไปอ่านมาเขาก็บอกว่าถ้ามีตัวละครถึงเลเวลสิบก็สามารถสร้าง hardcore ได้เฉพาะ beta นะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นเกมออกมาจริงๆ ก็คือต้องจบเนื้อเรื่องแบบโหมดธรรมดาก่อน
อืมครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของอาชีพในเกมก็คือมีอยู่ด้วยกัน ห้า อาชีพหลักนะครับ
ครับ
ก็จะมี Barbarian Demon Hunter Monk Witch Doctor แล้วก็
ครับ
Wizard
ครับ
ก็ตามที่เห็นกันในภาพก่อน
ครับ
แต่ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมีทักษะในการ ลุกลับที่แตกต่างกัน
ลุกลับเลยครับ
ใช่ครับลุกกับรับครับ
โอ้ยเป็น
หรือเรียกโจมตีกับป้องกันก็ได้ประมาณนั้น
เออ นี้อ่าแต่ละอาชีพก็จะมีแนวทางในการเล่นคนละแบบ มีสไตล์การเล่นคนละแบบ
ถูกต้องครับแล้วก็ในหนึ่งตัวเนี่ยจริงๆต้องบอกกันเลยว่ามันค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน
เนาะ อื
เดี๋ยวในส่วนที่ว่าหลากหลายยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูในเกมอีกทีหนึ่งครับ
สำหรับ Barbarian ครับเป็นยังไงครับคุณยิ้มครับ
Barbarian จะคล้ายๆกับพวก
เป็นอีแก่ไอ้แก่ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ครับจะเป็นเหมือนกับพวกนักรบสายทรงพลังครับ
ครับ
เป็นแบบว่าเข้าไปฝ่าด่านพวก
ครับประชิด
เหมือนพวกสปาร์ตา
ครับที่โหดโหด
ฆ่ามันอะไรประมาณนั้นแบบนั้นเลย
ครับผมก็คือเล่นใน
ใช่ ก็คือจะเป็นแนวแนวลุย
มาลี ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแนวหน้าแล้วก็เข้าไปเคลียร์พวกศัตรูที่จำนวนฝูงเยอะๆเป็นหลักด้วยส่วนหนึ่งครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ skill จะทรงพลังในระดับหนึ่งอยู่ครับต่อไปก็จะเป็น
ครับ
Demon Hunter ครับ
Demon Hunter นะครับโอ้โห
Demon Hunter จะคล้ายๆกับอ่าอเมซอนในภาคที่แล้ว
ครับเป็นป่าชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
เป็นสายหอกกับธนู
ครับและหักไหมฮะหอก
แต่ว่า ไม่หักครับ
ไม่หักนะ
ครับดีหอกไม่ปากเข่าเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะ
ก็ ใน Demon Hunter นี้ถือว่าอัปเกรดมาค่อนข้างดีครับเพราะว่าจะไปเล่นอ่า
เท่ ดี
crossbow แบบ dual crossbow ได้ก็คือ crossbow สองมือหรือจะเล่นธนูแบบว่าเป็น
อ่า เออ
longbow ก็ได้เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าความเก่งมันจะต่างกันตรงในเรื่อง damage มากกว่าแล้วก็ความเร็วในการโจมตีด้วย
อืม
ครับ
จริงๆอาชีพนี้ก็จะเป็นแนวระยะไกลแล้วก็เน้น
ใช่
tactic และที่สำคัญก็คือมันจะเท่
ต้อง ก็
เป็นตัวละคร อาชีพเดียวในในภาคนี้ที่ดูเท่ที่สุดและดูเป็นผู้เป็นคนที่สุด
จริงๆผมว่ามันก็เป็นผู้เป็นคนหลายตัวอยู่นะ
อ่ะ อย่างอี Barbarian ก็เป็นไอ้แก่นะครับหัวงอกตัวหนึ่งนะฮะ
มันอยู่มานานเนี่ยครับสามภาคพี่
ต่อไปครับ Monk ครับ
มองมองก็จะ
Monk นี่เป็นประโยคคำถามหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันมังครับ
อ๋อครับ
ครับ มองก็จะเป็นสายประมาณลักษณะ fighter ครับก็คือเน้น
ครับ
เขาเรียกว่าโจมตีด้วยแล้วก็ปั่นป่วน
ครับ ก็มีท่า combo ด้วย
skill จะค่อนใช่ skill จะค่อนข้างเรียกว่าหลากหลายในระดับหนึ่งอยู่
ครับ
ครับ ก็จะ combo นี่คือถ้าต่อเนื่องกันรู้สึกว่าจะค่อนข้างทำ damage ได้สูงในระดับหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบแนวต่อเนื่องครับ
อ่าใช่ ก็มีอยู่ท่าหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็นึกวัดเซาหลินขึ้นมาเลยครับมนุษย์ทองคำครับ
ครับอันนี้ก็เขาออกแบบในสไตล์ของวัดในเป็นเป็นพระเส้าหลินอยู่แล้ว
ใช่ ต่อไปก็จะเป็น
ต่อไปก็
Witch Doctor
ด็อกเตอร์นะครับ
Witch Doctor นี่ไม่ใช่ใน .A นะฮะ ครับเดี๋ยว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 เข้าใจผิดกัน Witch Doctor ตัวนี้จะสไตล์คล้ายๆกับ Necromancer
คนละเรื่องครับ ครับ หมอไหน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คนละ Witch ด้วยครับอันนั้น
อ๋อครับ
ครับ อ่า Witch Doctor จะสไตล์คล้ายๆเหมือนกับ Necromancer ก็คือเป็นพวกองค์ลงปลุกเสก
ปลุกเสกแล้วก็ curse
ใช่ อ่าประมาณนั้นแล้วก็การสาป
ไล่คำสาปใส่ชาวบ้านเขา
ใช่
อ๋อ
เป็นพวกสไตล์เหมือน buff debuff แล้วก็เน้น
อ๋อ
summon
อ๋อ
เป็นหลัก
ฮัมมอนนี่คือเป็นปลาชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ครับอันนั้นแซลมอนครับ
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้ก็จะรูปลักษณ์ของมันก็จะออกแนว
เหมือนพวกอูดูอะครับ
อุบาทนิดนึงครับดำๆแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าการเล่นจริงๆแล้วมันนะ
ถือว่าเป็นถ้าเล่นแบบเป็นปาร์ตี้ตัวเนี้ยผมว่าแนะนำควรจะต้องมีไว้อย่างน้อยอ่ะหนึ่งคนเลย
ต่อไปครับ
อ่าต่อไปจะเป็น Wizard ก็เหมือน Sorcerer ในภาคที่แล้วเลยเพียง
Blizzard นี่คือเป็นค่ายที่ผลิตเกมนี้
อันนั้น Lizard
อ๋อครับ
ดีนะครับผมไม่เติมโอริโอลงไปด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ ก็สไตล์ของ Wizard ในภาคนี้จะค่อนข้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนแนวทางนิดนึง ก็คือจะเน้นเป็นเกมรุกซะเยอะกว่า
ครับ
เพราะว่าด้วย skill ที่มันทำลายล้างค่อนข้างเยอะพอสมควรละ
ครับแล้วก็มี
ครับ
skill เอาตัวรอดที่ดีด้วย
ใช่ อย่างที่เจอมาก็จะมีสร้าง sphere ที่มันเป็นทำให้เวลาช้าลง ก็คือใครอยู่ในขอบเขตนั้น หรือว่าการโจมตีอะไรเข้ามาก็จะช้าลงไปหมด
โอเคทีนี้เราก็มาดู ในเกมกันนะครับว่า มันมี อะไรกันยังไงบ้างนะครับ มาละโอเคเราก็มาดูระบบในเกมกันนะครับผมกลับบ้านก่อนนะครับทีนี้กลับบ้านง่ายนะครับไม่ต้องใช้รถ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
คนละกลับครับ โอเคนี้มีระบบอะไรบ้างครับผมหลัก
ครับหลักๆอยากให้ดูหน้า interface ที่อยู่ด้านล่างก่อน ก็คือพลังชีวิตทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยมันแล้วแต่อาชีพที่เราเล่น จะมีถ้าอย่าง Demon Hunter จะเรียกเป็น Heart กับ Discipline คล้ายๆเป็นเหมือนใช้พลังเวทกับ stamina ถ้าเทียบกับภาคที่แล้ว แต่ว่าภาคนี้ก็คือถูกตัดออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรอย่างเช่น การวิ่งไม่ต้องใช้ stamina หรือว่า การใช้พวกบางอย่างที่มันเกี่ยวกับ stamina ด้วยเนี่ยคือถูกตัดรอนออกไป ครับก็คือทำให้เล่นง่ายขึ้น แต่ว่าการโจมตีทุกครั้งเนี่ยในของแต่ละ skill เนี่ยจะต้องเสียค่า Heart กับ Discipline ขึ้นอยู่กับว่า skill นั้นบังคับใช้อะไรมากกว่า
ๆครับ
ครับผม
ก็คือแต่ละอาชีพจะใช้ตัว พูของพลังไม่เหมือนกัน
อ่าถูกต้อง
และวิธีการเพิ่มขึ้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางตัวก็ต้องไปตีศัตรูถึงจะเพิ่มหรือบางตัวต้องใช้
ใช่
skill ถึงจะเพิ่มหรือบางตัวมันก็เพิ่มของแม่งเอง
อ่าแบบนั้นก็มีเหมือนกัน แล้วก็อย่างอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ถ้าใครได้ดูตอนแรกไปเนี่ย ตอนที่เรา warp กลับบ้านมาเนี่ยไม่ต้องใช้คัมภีร์แล้ว
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับในภาคนี้
ใช่ครับเพราะว่าปกติเราก็ต้องเอา skill มาเก็บแล้วก็ก็ลกเนาะอันนี้กดหินอย่างเดียวอันนี้ทำ
ใช่
quest ผ่านไประดับหนึ่งทำ quest จะได้
ต้องไปนั่งซื้อหนังสือใส่คัมภีร์ warp กลับบ้านเหนื่อยครับเสียตังค์เสียเวลาครับ
ครับสำหรับเรื่องต่อไปครับเรื่อง
ต่อไปจะเป็น skill อ่าใน patch สิบสี่นี่รู้สึกว่า เมื่อกี้ลองดูคร่าวๆแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเปลี่ยนไปใหม่มากน้อยแค่ไหน รู้แค่ว่า ภาคนี้ skill ทำมาให้เล่นง่ายขึ้นครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง up stat หรือที่เขาเรียกว่า attribute เนี่ย พวกค่า strength dexterity อะไรพวกเนี้ย ซึ่งตัวนี้อาชีพใครอาชีพมันมัน up ให้เองครับ
เนี่ยนะครับ ค่า attribute
อ่าใช่
อ่าเราไม่ต้องอัพ
ไม่ต้องอัพครับมันอัพให้ครับ
อัพให้ตามอาชีพ
ใช่
ความตามความเหมาะสมของแต่ละอาชีพ
ถูกต้องครับคือ auto พูดง่ายๆเลยมัน auto ให้ แต่ว่า skill เราต้องมานั่งจัดกันเองว่าอยากเล่นแบบไหน ครับถ้าลองสังเกตเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปเลยฮะ skill เนี่ย จะถูกแบ่งเป็น primary กับ secondary อันนี้ที่คลิกเข้ามานี่จะเป็น primary ก่อน ก็จะถูก
skill ที่ใช้บ่อยๆ คลิกซ้าย
ใช่ เป็น skill คลิกซ้ายคลิกขวานั่นแหละถ้าเรียกง่ายๆ
ครับ
ในส่วนคลิกซ้ายเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งมาเป็นสี่แบบ
ครับ
ในแต่ละแบบก็ถูกจำกัดว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้ อ่า ซึ่งทำให้เล่นง่ายจริงๆครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็จะมีที่สำคัญเลยก็คือที่เรียก skill rune ครับ
ครับ
เป็นเหมือนเอฟเฟกต์เสริมให้กับ skill ของแต่ละ skill ที่เรา level up มา
เพิ่มความสามารถของ skill ไป
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็ skill rune ก็จะปลดล็อกตามเลเวล
ตามเลเวลเหมือนกัน
ซึ่งปรับมาจากเมื่อก่อนมันจะใช้ skill rune จะไอจะได้มาจากการฆ่า monster แล้วไปเก็บมา แล้วต้องไปฟาร์มหา
อ่า
แต่อันนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่เลยนะครับผมสำหรับ patch สิบเปลี่ยนมาตั้งแต่ patch สิบสามแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละ skill เนี่ยจะบอกว่า ยิ่งเราเลเวลมากขึ้นเนี่ย skill ก็จะ
อ่าใช่แรงขึ้นมันเรา
แรงขึ้น มันไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่า skill แรกๆจะห่วยกว่า skill หลังๆ
ใช่ มันจะไม่เหมือนกับภาคที่แล้วที่ว่า skill เนี่ยเวลาเรา up เนี่ย skill ทีเราต้องไปปั๊มเหมือนกับว่า skill อย่างเช่นอ่า ผมนึกง่ายๆแล้วกันว่าอย่าง skill ยิงเวทมนต์ยิงน้ำแข็งเลเวลหนึ่ง up ได้ damage เท่านึงพอเลเวลสอง up ได้ damage อีกเท่านึงอ่ะ
ใช่
อันนี้มันไม่ต้องครับมันเหมือนกับว่ามันปรับให้ของมันเองเลย
ใช่ตามเลเวล
ใช่
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกใช้ skill ไหนออกมาในการเล่น มันก็จะจะ ทำให้เราสนุกกับการเล่นมากขึ้นในการที่จะเขาเรียก
ใช่ครับ
build skill
ใช่การคือบอกได้เลยว่าภาคนี้การ
นะครับผม
build skill เนี่ยไม่ยุ่งยาก
ครับ
แล้วก็ทำให้ความหลากหลายของการเล่นแบบเป็นปาร์ตี้เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็เยอะพอสมควรอยู่
ครับผม ครับ แล้วตรง Action Bar ก็จะจะ fix ไว้เลยนะครับผมเป็นเลขหนึ่งสองสามสี่นะครับผม
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีเขาเรียกเป็นเขาเรียกอ่า action bar skill เนี่ย สี่สี่สี่ทักษะหลัก
ทักษะ
แล้วก็ย่อยเข้าไปอีก
ย่อยเข้าไปอีก
ใช่ครับกดเข้าไปดูได้ฮะมันจะย่อยเข้าไปอีกครับ
ว่า ก็เลือกได้เหมือนเดิมก็คล้ายๆกับ
ใช่ก็
skill เมื่อกี้
ใช่ก็จะเหมือนกับ primary กับ second นั่นแหละเรื่องคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนั้นน่ะ
ใช่ ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะใช้ skill แบบไหน
ใช่จะอยากเล่นแบบไหน ถูกต้องเพราะว่าแต่ละ skill มันก็จะให้ความสามารถที่ต่างกันอยู่แล้ว
ครับ โอเค แล้วก็จะมีส่วนสุดท้ายคือ
เป็น passive skill
Passive Skill ครับ
ถือว่าเป็นทักษะติดตัวก็ไม่แปลกครับทุกอาชีพต้องมีแต่ว่า passive skill ก็จะมีความสำคัญอยู่ซึ่งในแต่ละเลเวลที่ให้ปลดล็อกเนี่ยเวลาเล่นก็จะต่างกัน
ใช่ แล้วมันก็จะช่วยอ่าในการ
ช่วยการเล่นเนี่ยค่อนข้าง สูงในระดับหนึ่งอยู่
ใช่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวเปลี่ยนแนวทางในการเล่นด้วยซ้ำนะครับ
อ่าใช่ ถูกต้องครับ ก็คือทำให้เล่นแบบหลากหลายมากขึ้นตามสถานการณ์ด้วย
ก็นับว่าภาคนี้การทำ skill ออกมาทำได้ดีนะครับ ไม่ยุ่งยาก
ใช่หรือเล่นง่ายแล้วก็บางทีเนี่ยเราเล่นแบบอ่ะทักษะเดิมๆแล้วลองเปลี่ยนดูได้เพราะว่าตามเลเวล
เล่นง่าย เปลี่ยนได้ตลอดด้วย
ใช่ครับ
โอเค อีกเรื่องหนึ่งสำคัญของภาคนี้นะครับผมก็คือเรื่องของ
อ่ะ ของการ Forge Armor ครับ
Artisan ครับ
หรือว่าการ craft อาวุธ
ครับ
ครับการ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับครับการ craft อาวุธเนี่ยมันมีความสำคัญตรงไหนก็ผมบอกได้เลยว่าถ้า item ในภาคก่อนๆเนี่ยระดับความเขาเรียกความ rare ของ item มันจะถูกแบ่งตามสี
ครับ
แต่ภาคนี้ทำให้ดูง่ายขึ้นถ้าสังเกตนะครับพวกอาวุธเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นระดับเป็นระดับ rare นั่นแหละ
Magic
หรือเรียก magic item ก็ได้
ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็น
ส่วนสีเหลืองเนี่ย จะเป็นค่อนข้าง rare ละจะเริ่มแบบว่าค่อนข้างพิเศษใช่
ยากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องใช้วัสดุดิบวัสดุดิบวัสดุดิบ
วัตถุดิบครับ
วัตถุดิบ <laughs> ในการทำที่ที่หายากขึ้น
ครับ ถูกต้องครับอย่างเช่นว่าการที่จะ craft ขึ้นมาอันนึงเนี่ยมันจะถูก require อ่าเดี๋ยวรบกวนชี้อันนี้ให้คนดูรู้ครับ
ชี้เป้าครับ
ไม่ใช่ครับจะมี Subtle Essence
ครับผมอันนี้คือวัตถุดิบในการ
ครับ
craft item นะครับ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญที่สุด
ส่วน
แล้วก็จะมี Fallen Tooth
อีเขี้ยวแมวนี้ จะเป็น
Fallen Tooth จะเอาไว้ craft พวก item ที่เป็นระดับ rare
ใช่ครับ
แต่ต้อง
แต่ครับผม
ต้องจำไว้ว่าการ craft อาวุธมันจะเป็นการสุ่มความสามารถมาให้
ครับ ครับ
ซึ่งภาคที่แล้วเนี่ยเราอยากได้ของดีต้อง
ครับ
หาเงิน
ใช่ครับ
ซื้อ
ครับ
ร้านอะไรก็ไม่รู้แหละ
ครับ
แล้วก็เอาคัมภีร์มาปลดล็อกอีกทีนึง
ใช่ครับ
แล้วก็วัดดวงเหมือนลุ้นลอตเตอรี่ว่าถูกหวยยังว่ากูอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วภาคนี้คล้ายๆกันแต่ว่าทำให้ง่ายขึ้น
ใช่ ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งยาก
คือเรามาลุ้นตอนตอน craft เอาว่า
ลุ้นตอน craft เนี่ยแหละ
เราจะได้อะไรบวกมาเท่าไหร่
ใช่
ครับ แล้วก็ในส่วนของ artisan ก็คืออีกคนที่ตีของให้เรานี่แหละ เขาจะมีการ learning ด้วยก็คือมีการเรียน
ต้อง
มีการเรียนจริงๆก็คือจ้างแม่งอ่ะให้คือมีเงินให้มันนะครับ ให้มันไป train นะครับ ไปอบรมนะครับ ไปอบรมให้มันเก่งขึ้น
ครับ
มันก็ได้มี artisan experience ก็คือว่ายิ่งมันมีเลเวลมากขึ้นเนี่ย มันก็จะสามารถสร้างของดีๆให้เราได้
ใช่ก็คือทำให้โอกาสอย่างถ้าสังเกตว่า
ดีขึ้น
Reward for Training เนี่ยมันจะระบุไว้เลยว่าทำให้เป็นระดับ Grandmaster ของใน item ประเภทนั้นไป
ใช่
ถือว่า
ก็จะได้ของที่เป็นสีเหลืองส
สีเหลืองี โอกาสได้อาจจะเยอะขึ้น
ใช่
ใช่
โอเค
ครับสำหรับในการสร้างอาวุธ
ครับ
ถือว่าดูง่ายนะครับ
ครับ
เพราะอย่างจะรู้อยากจะรู้ว่าอาวุธที่เราสามารถสร้างได้แล้วใส่ได้เนี่ยตรงที่โชว์เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าให้มันโชว์ออหรือว่าเฉพาะที่เรา equip อันแรกก่อนเลย
นี่ ก็
อ่า
ว่าจะ can equip ก็คือเฉพาะที่เราใส่ได้
ใช่ หรือว่าเฉพาะ Hand Material ก็ได้เหมือนกัน
ก็คืออันที่เรามีวัตถุดิบอยู่
ใช่
ครับ
ครับ แล้วก็ในส่วนการ
เลือกได้
craft เนี่ยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูอย่างถ้าเป็นดูเป็นขวานก่อนก็ได้ครับ ที่เป็นสีเหลือง
ขวานแมว
เป็นระดับ rare Master Soldier Axe อันนี้ถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีบอกว่าสีฟ้าข้างล่างนะครับ ที่เป็นรูปขวาน จะเขียนไว้ว่า each hit add บวก สิบเอ็ด ถึง สิบหก life
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือเป็นการตรงวงเล็บก้ามปูนั่นหมายถึงว่าเป็นการ random สุ่ม
นั่นแหละสุ่มเนี่ยคือคือการ
ใช่ ทำให้เรารู้ว่าเนี่ย
การลุ้นเนี่ยแหละ
มันลุ้นแค่ตรงเนี้ย
ว่าเราจะได้ออกมาเนี่ยบวกสิบเอ็ด
ว่า เราจะถูก
สิบสองหรือสิบหก
เลขท้ายสองตัว
ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่
คือยิ่งบวกเยอะ มันก็จะยิ่งเป็นของที่หายากขึ้น
แน่นอนของ ที่หายากขึ้น
ถูกไหม
ใช่ครับ
และบวกกับอีกสาม random magic อะไรอีก
ใช่ครับไอ้ที่เขียนคือมันสุ่มมาให้เลยว่าสาม Random Magic Property เนี่ย อะไรก็ไม่รู้แหละ
ใช่
มันสุ่มมาให้
ใช่แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ random property property เนี่ย มันอ่าเหมาะกับสายการเล่นของคนคนนั้นๆไหมใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นบวกบวกดูดเลือด
ถูกต้อง ใช่ครับ
หรือว่าบวกเอ่อหาไอไอ้
หาตังค์มากขึ้นได้
ทองมากขึ้น บวก experience มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแต่แนวทางการเล่นอีก
อี เอ็มพีมากขึ้น อ่า ใช่ หรืออาจจะเป็นแบบว่าได้ regenerate เลือดมากขึ้นก็แล้วแต่เหมือนกัน
เออโอ้โหหรือว่าบวกบวก
หรือว่าแบบเป็นการหา
บวกไอ
item ที่เป็นประเภท magic ได้มากขึ้นก็มี
เออครับ
คือมันสุ่มค่อนข้างหลากหลายอยู่พอสมควร
นี่ก็จะเป็นในระบบการ craft item ที่เป็นระบบใหม่ที่สนุกนะครับผมคือวันๆเราก็จะไปหาของมาครับแล้วก็มาย่อยย่อยย่อยมันให้มันเป็น
ใช่ แล้ว คือทั้งเกมเราไม่เล่นแล้วครับ
subtle ใช่ครับ
เราเราเสียเสียตังค์ซื้อเกมนี้มาเพื่อ craft item อย่างเดียวครับ
ไม่ใช่ครับเราต้องทำอย่างอื่นบ้างครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม
แต่ความสนุกมันจะอยู่ที่ตรงเนี้ยเป็นหลักๆละอันหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ของที่ได้มานั้นถ้าเราได้เป็นของดีๆบวกที่มันสุดๆแล้วฮะแล้วก็เป็นของที่บวกที่คนต้องการเยอะๆ
ถูกต้อง
ก็จะขายได้ราคาแพง
ใช่ครับ เพราะว่า
เราก็จะรวยกันแล้วเราก็จะไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ครับ ไม่ต้องหายใจเลยครับ
หายครับไม่หายใจก็ตายนะครับผม
ครับ และที่สำคัญที่อย่างที่พี่เป้บอกไว้ก็คือว่าในเกมน่ะมันจะมีระบบที่เรียกว่า Auction House
ครับ
ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ World of Warcraft เนี่ยจะรู้จักกันดี
เป็นระบบประมูลของครับซึ่งตอนนี้
ใช่ครับ
Beta นี้ยังไม่เปิด
อ่า
ให้ใช้ดูนะครับ
แต่ว่าระบบเท่าที่ดูแล้วใน interface น่าจะคล้ายๆกัน
ครับ
ครับ
ก็ระบบอื่นๆทั่วไปก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับซื้อขายของการซ่อมของนะครับผม
แต่อย่างการซื้อของ ดูง่ายขึ้น แต่ซื้อขายของก็จะดูง่ายขึ้นแล้วนะ
ครับผมซื้อขายของก็ง่าย
เพราะว่า อย่างเช่น item เนี่ย เราเห็นเลยว่าเอ้ยขวานเป็น magic item ฉะนั้น
ทั่วไป
มันจะแบบว่า ไม่เหมือนกับภาคที่แล้วอะว่า
คือมันไม่ต้องใช้
คือ
อ่า
คือมัน
Score of Identify มาใช้แล้ว
อ่าแต่แต่บางร้านบางร้านมันก็มีให้
ครับ
เพียงแค่ว่าภาคเนี้ยทุกร้านมันจะแบบอย่างเงี้ยสุ่มมาเลย สุ่มมาให้เลยว่าเออเราขายอันนี้อยู่นะนายจะซื้อกับเราไหมล่ะอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่สำคัญนะครับผมคืออีตัวที่เดินตามผมอยู่นี่นะฮะ
อ๋อครับหรือเรียกถ้าภาคที่แล้วก็เรียกเป็นทหารรับจ้างครับซึ่งภาคที่แล้วรู้สึกมันจ้างได้เยอะมั้ง
ครับผม ครับผม ใช่ครับ อันนี้ก็จะจ้างไป
ผมก็จ้างแค่ตัวเดียวตลอดเลยด้วยความขี้เกียจ
อันนี้จะจ้างได้ทีละตัว แต่ว่าจะมีหลาย ๆ อาชีพ
อ่าแต่
ซึ่งเป็นคนละอาชีพกับตัวละคร
ใช่
ครับ
เป็นอาชีพที่ไม่มีอยู่ในเกมนี่แหละ
ครับ โอเค
แต่ว่า มีความสำคัญยังไงครับลองสังเกตว่ามันมี skill ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่เขาอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง
ใช่ก็คือเราสามารถ
คือให้มัน
เลือก skill ให้มันได้
ให้มันมีทักษะสำหรับในการ support เราอะ
ใช่ แล้วก็ตัว item ก็สามารถใส่ได้ แล้วก็เครื่องประดับเพิ่มความสามารถให้มันได้ครับ
อ่าใช่ครับ ถูกต้อง
มันก็จะมีเลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม
ค่าพลังบอกหมดเลย
ใช่ครับ ก็เพื่อสำหรับปลดล็อก skill นะครับเราก็จะสามารถเลือกได้ครั้งละ
ครับ
สอง หนึ่งจากสอง skill ว่าเราจะให้มันเป็นเล่นทักษะอยู่สายไหน
มีข้อเสียอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับใช้มันไปซื้อกับข้าวไม่ได้ครับ
มันไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ไปได้ผมก็ไม่เล่นแล้วฮะ โอเคครับ แล้วก็
ระบบวาร์ปก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับผม อันนี้ก็คือระบบหลักๆของเกมนี้ที่คิดว่ามัน
อ่าแล้วก็ ใช่
เด่นๆนะสามจุดแล้วก็โดยที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาพนะครับผมภาพนี้สวยงามมาก
แล้วก็ ครับ
แล้วก็ ผมชอบในส่วนของกราฟิก ที่ระบบ เรียกระบบฟิสิกส์ของเกม
อ่า
ฟันไปศัตรูกระโดนกระเด็นกระดาย หัวไปทางหางไปทาง นะครับผม นี่เราก็มาดูว่าถ้าเราเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่าครับ ก็สำหรับในภาคนี้นะครับอย่างพวกอาชีพที่เป็นประเภทเลนส์เนี่ยหรือว่าพวกโจมตีระยะไกลเนี่ยมันสามารถยิงจากข้างบนลงข้างล่างได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวน่าจะมี น่าจะได้เห็น
ครับ นี่
โอ้
มันถือธนูหรือมึงถือปืนกลครับนี่
มันเป็น skill ครับ
เนี่ยครับมันจะทลายลงมาได้ด้วยก็คือ
จริงๆเมื่อกี้ถ้าพี่เป้เขายิงตรงเนี้ยก็คือศัตรูที่อยู่ตรงนั้นตายหมดเลย
ใช่แล้วเราจะได้ achievement เป็นเป็นค่าประสบการณ์เพิ่มด้วย
ใช่ครับ
แล้วเรา แล้วเราฆ่าศัตรูแบบพิเศษ
ใช่คือเหมือนกับว่าใช้ สภาพแวดล้อมอ่ะในการเข้าช่วย
อืม ก็จะเพิ่ม การฆ่าในอีกแบบหนึ่ง ชอบมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำลายของ ไปเรื่อยแล้วก็มีมี มี experience ให้เราด้วย ครับแล้วครับ หมุนนะครับหมุนนี่ไปหามัน โอ้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
อ่าครับ
เกต
อ่าลองสังเกตนะครับ มันจะมีไอตัวที่เป็นก้อนแดงๆ ก้อนแดงๆ ภาคนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยในการเล่นครับ มันคือคล้ายๆเหมือนเป็น auto heal
ครับ
ก็คือฆ่าศัตรูตายแล้วจะได้เหมือนรับพลัง เพิ่ม
What ails you, Templar?
คล้ายๆการรักษาตัวเอง ได้
Uh, my apologies.
อีกอย่างหนึ่งครับ
It pains me to see such a holy place desecrated and in
อีตัว ผู้ช่วยเราเนี่ยมันจะคุยกับเรา ตลอด
อ่า
ruins.
เราเล่นไปเราก็จะไม่เหงานะ
That is the nature of the world,
ครับบางทีเล่นคนคืนคน
ครับ
เดียวไม่รู้จะคุยกับใครอีผู้ช่วยมันจะคุยกับเราขึ้นมาทันที
but we will fight it.
อย่างนี้ไม่โดนแฟนด่าแล้วครับ
นะ ไม่ได้ครับเราไม่ได้ไปคลิกกับมันครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างบทพูดมันก็ดีนะครับมันไม่พูดขึ้นมามั่วๆนะครับบทพูดบางครั้งมันมันเป็นคำคมด้วยซ้ำ
ใช่ มัน บางทีมันพูดตามสถานการณ์ในเกมด้วย
ใช่ครับ
ถือว่า เอ็น พี ซี มันทำมาค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจด้วยในระดับหนึ่ง เลย
My pack is full.
skill นี้ค่อนข้างโกงครับ
ไม่เชิงโกงครับ แต่ว่ามันจะใช้ถ้าสังเกตเมื่อกี้ผมสังเกตอยู่ว่าจะใช้ค่า hard อะค่อนข้างรัวมาก
ใช่
ก็คือจะหมดเร็ว
ใช่
แล้วทำให้เรายิง skill อื่นไม่ค่อยได้
ใช่
ก็เป็นเขาเรียกว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียของมัน แต่ว่าแล้วแต่สถานการณ์มากกว่า
ฆ่ามันแบบ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเกี่ยวกับ achievement อีกนิดนึงเพิ่มเติมครับ ที่ถามว่ามีไปเพื่ออะไร จริงๆสำหรับ achievement นี่ผมบอกก่อนว่า คนที่เล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจเนี่ย เขาจะชอบเรียกว่าความท้าทายเป็นหลักอยู่แล้ว
การสะสม
เป็นการอย่างถ้าใครที่เล่นพวกในอ่าผ่าน Xbox Live ก็ดีหรือว่าผ่าน Steam เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้เกมจะทำ achievement ออกมา
ใช่ครับ
ใครที่แบบว่าเข้าไปดูโปรไฟล์คนเนี้ยแล้วเห็นว่าเกมนี้เขาเล่นปลด achievement ได้สักขนาดนี้เนี่ย ถือว่าเขาไม่ธรรมดาแล้วนะ
ไว้อวดว่างั้นซึ่ง
มันก็ไม่เชิงไม่อวด แต่เราจะรู้ว่าฝีมือคนคนเนี้ยเขาเก่งนะ เก่งจริงนะอะไรประมาณนี้
ซึ่งในใน Diablo นี้ก็มันก็จะ
ไม่มีเกียร์ครับ
ดูได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ดูว่าใครมี achievement อะไรมี
ใช่
ใส่ของอะไรเราเราสามารถดูคนอื่นได้ด้วย
ครับก็จะมีบอกข้างล่างว่าอย่างนี่ Elite Kill ก็คือฆ่า ห้าสิบ ตัวที่เป็นศัตรูระดับ Elite
ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะขอจบในส่วนตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับ
ก็ คร่าวๆนะฮะ ก็ Review ไปได้เอ่อพอให้เห็นภาพส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ ก็ Diablo สามที่เรารอคอยกันมา
ก็เรียกว่าอาจอาจจะแต่ละคนอาจจะมีข้อสงสัยว่ามัน
นะฮะ
จะมีอะไรดีแค่ไหน
ครับ
ก็คืออันนี้ตัว Beta เนี่ย อย่างที่พี่เป้ได้บอกไปตอนแรกคือมันค่อนข้างจะ
ครับ
final ละ
ครับ เหลือการปรับแต่งอีกเล็กๆน้อยๆแต่ระบบหลักๆเนี่ยที่เขาปรับกันมาหลายครั้งไล่ออกไปหลายทีมเนี่ยตอนนี้สรุปแล้วว่าระบบเนี้ยผู้เล่นโอเค
ใช่ น่า น่าจะยืนยันได้แล้วว่าเนี่ยระบบจะประมาณนี้ละแต่จะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ย
ผู้เล่นโอเค ใช่แล้วเท่าที่เล่นมาก็โอเค
อันนี้เราก็ยังคาดเดากันไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็ค่อยๆเพิ่มเติมมาแต่ว่าระบบหลักๆถือว่าโอเคแล้วก็สนุก
ใช่ ถือว่าพัฒนา
เสียว
ไม่ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ใช่
อ๋อครับ
เตี๋ยว
ถือว่าพัฒนาดีจากภาคที่สองค่อน
ไม่มี
ดีกว่า
ข้างเยอะ
ก็คือ คือด้วยความที่ระยะเวลาห่างเนี่ยแล้วคนคาดหวังเยอะเนี่ย มันเป็นการกดดันทีมวิสาทซึ่งปรากฏว่าเขาทำออกมาได้ ถือว่า ค่อนข้างตอบความคาดหวังของเขาของเราค่อนข้างดีนะครับ
คุ้มที่เราต้องรอคอย
หลายๆคนนะครับ
คุ้มครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าต้องรอคอยไปอีกถึงเมื่อไหร่ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ แต่คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ
อือฮึ
คิดว่าน่าจะก่อนโลกแตกนะครับ
โอ้ยมันนานไปแล้วครับ
ผมนึกว่าล้านปีแสงนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับก็คือวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
นะฮะคุณเดวิลยิ้มนะครับ
คุณดีวิวยิมนะครับที่มาช่วย
ครับผม
Review นะครับเกมดีๆแบบนี้ และในครั้งหน้าจะเป็นใคร จะเป็นอะไร เราจะต้อง
ติดตามกันต่อไปในรายการ
ลองของ
ลองของ